ลายก็ไหลถึงทีนี้สิ่งที่เราต้องใช้ออกมาอะไรเอ่ย
หนังยาง
หนังยางวางไว้เลยครับ เราคล้องแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรายกเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหลุดเราก็ตั้งแบบนี้เสร็จแล้วก็คล้องก่อนตัวอย่างปุ๊บอ่าคล้องอันที่หนึ่งเอาลูกคล้องแบบนี้คล้องแบบนี้เลยครับ คล้องเลยเออคล้องให้ได้เอาคล้องให้เป็น แบบนี้อีกให้เป็นดอกจันเลยลูกใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ลายสิ้นคิด
ลายสิ้นคิดลายสิ้นคิดนี่คือคิดอะไรไม่ออกผ้าหนึ่งผืนถ้าเกิดว่าเวลาเราทำผ้าเนี่ยถ้าเกิดเราเอาผ้าเนี่ยให้มันห่ออยู่แบบนี้เยอะๆเนี่ยพอเราขยำสมมติว่าเราขยำปุ๊บไอตัวที่มันอยู่ด้านในตัวเนี้ยมันก็จะติดเป็นสีขาวเยอะฉะนั้นเราพยายามอย่าห่อผ้าเราพยายามวางผ้าให้มันเปิดที่สุดแล้วก็เริ่มขยำเรื่อยมาเรื่อยๆ ถึงทีนี้พอได้แบบนี้เสร็จ เราก็คล้องเหมือนเดิมใช้คล้องปุ๊บอ่า อ่าพอสุดท้ายท้ายสุด
อะไรนี่ค่ะ
ลายนี้ใช่ไหมลูก อ่าลายนี้นะครับอ่าลายดาวลายดาวดาวแฉกเอาผ้าหนึ่งผืน พับครึ่งหนึ่ง แล้วก็เราเอากึ่งกลางของผ้า พับเหมือนกับเราพับจรวดเลยถึงทีนี้ไม้เนี่ยเราจะมีขนาบด้านบนกับด้านล่างโดยที่เราวางข้างล่างอันหนึ่ง